โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง EXP นะครับผมแบบไม่มีไอจังนะซึ่งถ้าไม่มีไอจังนะครับก็เปลี่ยนแค่ตัวเดียวเลยนะครับเปลี่ยนจากไอจังนะครับเป็นทางด้านของบุ๊กนะ ก็เราจะใช้บุ๊กนะครับในการ buff แทนเนาะซึ่งบุ๊กนะครับผมจะใส่เป็นออฟระเบิดไปแล้วกันนะครับแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับให้เลเวลสัก175นะครับมันก็น่าจะผ่านแล้วนะครับแต่ถ้าใครแบบทำ175ไม่ได้จริงๆเนี่ยแนะนำว่าเอาสัก100ขึ้นนะครับ100เวลขึ้นนะครับน่าจะดีที่สุดนะครับโอเคครับสำหรับส่วนตัวอื่นๆนะครับก็จะใช้เป็นออฟลุงนะครับออฟไฟออฟหนวดดำนะครับออฟลดราคาโอเคครับก็ตามนี้เนาะก็เป็นเซตเดิมเลยนะครับเปลี่ยนจากไอจังนะครับเป็นบุ๊กแทนนะโอเคครับสำหรับการลง EXP แบบ Extreme นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับเมื่อเข้าเกมมาเราก็เลือก Extreme เลยนะครับผมจากนั้นนะครับวาง Speed Wagon นะครับตรงไหนก็ได้เนาะ โอเคนะครับจากนั้นนะครับเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับในช่วงต้นนะ ก็คือสูตรเดิมเลยนะครับแค่เปลี่ยนจากไอจังเป็นบุ๊กนั่นเอง โอเคครับตอนนี้มอนก็เดินมาถึงใกล้เกือบจะถึงบ้านแล้วละนะครับเราก็เตรียมตัวอัพ Speed Wagon แล้วก็วางแอตตาเนาะ โอเคครับหลังจากตังเด้งนะครับเราก็รีบอัพ Speed Wagon แล้วก็วางทางด้านของแอตตานะครับ จากนั้นนะครับก็วางแอตตาไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้มันกันฐานเราให้ได้แน่นอนนะครับว่ามันจะไม่มีตัวหลุดไปเนาะ ช่วงต้นเกมนะครับผมแนะนำให้เล่นเป็นคูณ1ไปก่อนนะครับผมไม่งั้นถ้าเราปรับเป็นคูณ2คูณ3แอตตาจะ บางทีมันอาจจะตีแบบไม่ทันนะครับมันจะตีมอนแบบไม่โดนหรือว่ามันไม่ทันนี่แหละครับผมคือมันจะตีแบบผิดที่นะครับโอเคครับช่วงต้นนะครับก็ฟาร์มตังอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับ พอ wave ที่4นะครับเราจะวางแอตตาเพิ่มอีก1ตัวนะ จากนั้นนะครับก็เอาเงินนะครับใส่ให้ Speed Wagon อย่างเดียวเลย พอ wave ที่5นะครับเราก็ยังฟาร์มอยู่เนาะแล้วเราจะพอฟาร์มเสร็จนะครับมันอัพ Speed Wagon ไม่ได้เนี่ยให้เราทำการวางทางด้านของแอตตานะครับเพิ่มไปก็ได้นะครับถ้าเรากลัวว่ามันจะหลุดนะ นี่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วจากนั้นนะครับเราก็ ฟาร์มต่อเลยนะครับ จากนั้นนะครับพอ wave ที่6นะครับเราจะวางทางด้านของตัว Star Pass ไปนะครับอย่างนี้เลย โอเคนะครับจากนี้นะครับเราก็ปรับเป็นคูณ2คูณ3ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการฟาร์มตังไปเลยนะครับผม พอ wave ที่ 10 นะครับ เราก็วางตัว Star Pass เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้มันช่วยกันเคลียร์นะ ซึ่งถ้าเราอัพขั้นที่ 5 ได้ก็อัพไปเลยนะครับเนี่ย อัพได้เลยนะครับ 2 ตัวเนี้ย พอ wave เด้งนะครับ ก็ไม่ต้องฟาร์มตังค์แล้วนะครับ พอ wave 11 ปุ๊บเราฟาร์มตังค์คือ wave สุดท้ายนะ โอเคนะครับ หลังจากเราฟาร์มตังค์เสร็จนะครับ เรารีบมาวางหนวดดำนะ หนวดดำนะครับ อัพแค่ 2 ขั้นพอเนาะ เราจะอัพเพื่อที่ให้มัน slow แค่นั้นนะครับ จากนี้นะครับให้เราเตรียมตัวนะครับ มาวางบุ๊กนะ จะวางยังไงก็ได้นะครับ ให้มัน buff ให้ทั้งหมดนะครับ โอเค แต่รู้สึกว่าผมจะวางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วางยังไงก็ได้นะครับ ให้มันควบคุมทั้งหมดเนาะ ผมจะอัพไปที่ขั้นที่ 7 แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าบุ๊กนะครับ อัพขั้นไหนมันถึงจะสามารถที่จะ auto buff แล้วมัน 250% นะครับ แต่ผมเอาชัวร์ก็คือขั้นที่ 7 ไปก่อน โอเคนะครับ จากนั้นผมจะเริ่ม buff เลยแล้วกัน ซึ่งตอน buff นะครับ แนะนำว่าให้ปรับเป็นคูณ1เนาะ ซึ่งวิธีการ buff วนเนี่ยผมจะไม่น่าสอนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ถ้าผมสอนเนี่ยผมน่าจะสอนแบบงงนะ ซึ่งแนะนำว่าให้ไปดูวิธีการ buff นะครับ ของช่องอื่นจะดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ buff วนเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เลย จากนั้นนะครับเราก็จะสแปมนะครับทางด้านของตัว Star Pass ไปเลยนะครับ วางได้เท่าไหร่ก็วางให้หมดเลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมนะสำหรับวิธีการผ่านแบบไม่มีไอจังนะครับ ก็ถ้าอยากให้จบเร็วนะครับ ก็เอาตัวที่เราเตรียมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่หรือว่าเป็นเทพเงานะครับ เราสามารถวางเพื่อช่วยให้มันทำ damage นะครับ ให้มันจบเร็วเนาะแต่ถ้าเราไม่วางถามว่าจะผ่านไหมผ่านนะครับผมไม่จำเป็นต้องวางนะครับ จากนี้นะครับก็รอบอสตายเลยนะครับผมเราก็จะผ่านแล้วนะครับ ผมง่ายๆเลย นี่ครับผมตาย1ตัวนะครับ ตาย2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตายไปแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ